ถ้าใครที่สนใจเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ตอนนี้ผมมาแอบดู ตอนไส้เดือนตอนกลางคืนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยนะครับ มันออกมาอย่างเงี้ยครับ ตอนกลางคืนมันก็จะออกมาถ่ายกันข้างนอก ก็จะได้เห็นว่ามันขึ้นออกมาบนกอง bedding ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไปทั่วแล้วครับเนี่ยตื่นเช้ามาแล้วก็จะมาดูอีกทีก็จะเห็นรอยมันเดิน เป็นทางนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่รู้จะไปไหน ขอให้ได้ออกมาหน่อยก็ยังดี อันนี้คือลูกๆนะครับ แล้วก็ตัวเต็มวัย จะสังเกตเห็นได้ว่ามีมดด้วยนะก็คือเป็นศัตรูของเขานะครับ ก็จะมีจิ้งจก จิ้งจกก็จะมากิน ก็เท่าที่ผมสังเกตเห็นก็คือ มีจิ้งจกมากินหัวเฉยๆนะครับ กินไปนิดเดียวเอง เขาก็ยังไม่ตายนะครับ ถ้าสงสัยว่าตายหรือเปล่าไม่ตายนะครับ แต่ ถ้ากินไปถึงตรงที่สืบพันธุ์ก็ไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้นะครับ ก็จะเป็นไส้เดือนที่ไม่มีเพศไปโดยปริยายเลย นี่ครับ เยอะนะครับดู ขึ้นมาทางนั้นแหละครับ